สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมชาว วัน วาย วัน Channel ทุกคนนะครับวันนี้ก็ มีเวลาว่างนะครับกลับบ้านนะฮะก็ขนพระมานั่งทำคลิปกันอีก เหมือนเคยนะครับวันนี้ไปเจอ องค์นี้ครับก็เหมือนจะเคยทำคลิปไปแล้วแต่ว่าเมื่อนานมาแล้วนะครับวันนี้ก็หยิบมาให้ เพื่อนๆทุกท่านได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับองค์นี้ผมได้มา อยู่กับผมน่าจะประมาณเกือบเจ็ดปี นะครับผมที่เช่ามานะครับก็ ถามว่าแท้ไหมเก๊ไหมผมไม่รู้นะครับเพราะว่าผม ตอนเช่ามาผมก็เช่ามาราคาไม่แพงนะแต่ว่าเห็นกรอบมันสวยดีก็เลยเช่ามานะครับ ถ้าพูดถึงพระเกจิดังนะครับผมก็ต้องพูดถึงเนี่ย หลวงพ่อเปิ่นนะครับแห่งวัดบางพระนะครับ เอ่อสาเหตุที่เช่าหลวงพ่อเปิ่นมาสมัยก่อนเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งเขา เอ่อมีแฟนแล้วห้อยหลวงพ่อเปิ่นแล้วรู้สึกว่า น้องเขาเล่าว่าพบประสบการณ์ที่ เหมือนกับช่วย หนุนดวงส่งเสริมดวงให้ดีขึ้นอะไรเงี้ย ผมก็เลย อยากได้มาบ้างนะครับผม องค์นี้ไปเช่าตลาดพระมานะครับเดินตลาดพระแล้วก็ไปเช่ามาตอนนั้น ก็น่าจะประมาณ หกเจ็ด ปีแหละ ที่เก็บไว้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ มันก็แล้วแต่การมองนะผมไม่รู้หรอกว่าองค์นี้แท้หรือไม่แท้นะฮะแต่ว่า <coughs> ค่อนข้างจะสวยนะครับ <coughs> ด้วยเนื้อหาสาระนะครับ เป็นรูปหลวงพ่อนะครับผมนั่ง ขี่เสืออยู่นะครับด้านล่างเขียนว่าหลวงพ่อเปิ่นนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะฮะ แอดไม่สวยเท่าไหร่นะครับองค์นี้นะครับ เพราะว่าเก็บมาค่อนข้างจะนานอยู่นะครับ นี่นะครับ ผมยังอยากจะแกะนะแต่ว่า ถ่ายคลิปคนเดียวนะครับเดี๋ยวก็ต้องให้ดูดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นรูป หนุมานนะครับผม สลักคำว่าเอ่อ วัดบางพระ นครปฐมนะครับผมก็ ก็นี่นะฮะ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะเพราะว่าวันนี้ถ่ายคลิปคนเดียวนะครับ นี่นะครับ ก็หยิบมาส่องมา อะไรให้ชมกันนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ที่ผมเก็บไว้นะครับผม ก็ไม่ได้ฟันธงว่าแท้หรือเก๊ก็หยิบมาให้เพื่อนได้ชมกันเนาะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณที่เป็นกำลังใจ และอยู่กับช่องเรามาอย่างยาวนานนะครับผมวันนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมวันนี้หยิบพระมาให้ชมกันในวันหยุดนะครับผมขอบคุณครับ